อนจะอยากตาย
สบายดีทุกคนอ่า
มันตาย
มาจอบยายแปรเพิ่นผัดอยู่โรงหมอเดียวกันถ้าเราสุเจ้าขึ้นแกกอกสวรรค์ผู้ใด
อืม
ซะปะยายอ้วนเด้อซะ
เมื่อก็จะไปทางใดเมื่อยนางเมื่อยนอน
ได้จะขึ้นแล้วนี่นะ
สองคืนเลยเด้
มื้อแรกมื้อนี้สิเมื่อ สบายดีป้าลุง
ไม่ได้ไม่รู้
สบายดีป้าลุง โอ้ย
เบิ่งหาแท็กนิ้วมือดู
โอ้
แท็กมือดูมือหน่อย
สามโลจะขีดก็
สามโลสาม
อ้า กูว่ามึงสิเป็นบักเถิกเนาะ
แล้ว
กูก็เทียงกับหมออยู่ว่าต้องผู้หญิงท้องมันน่ะ โอ้ยตาสั่งได้ลูกหละ อ้ายหน้าตา อันนี้ลูกหลานสาวคนที่สองเจน่ะดำพี่น้องจัง อุ้ยหน้าทางดังคมแต่นะซื้อ จิ้มลิ้ม ไอ้เก้ยไอ้เก้ยตาสั่งเด้อลูก แม่กับ สภาพแม่มันนั่งดู โอ้ย
ก็แบบนี้จ้ะนี่เรา
อย่างย่วย
โหด
นะครับ
กูเลยเห็นแต่สู
เขาอันนี้เขาว่าท้องมันใหญ่เขาย่าน
คิดว่าสิได้ผ่าหมอว่ะ
หมดลงอยู่
เออ
ยังอีกยัง
บ่อ้วน
อีกหนึ่งในท้อง
ว่าไง
ยังอีกคนหนึ่ง
สิเมื่ออยู่ไฟบอหรือจังไดนี่
เอออยู่ไฟ
อยู่บ้านหรืออยู่ไส เมื่อบ้านผู้บ่ เออแล้วว่าไปอยู่โน่นหินแห่
ใกล้จะอยู่ผู้เดียว
เอ้ย
ปะยายแล้ว
อืม ขี่ไห่อยู่นี่ เออ อันนั้นก็ได้บ่
ผ้าออก
อ๋อคน
เออ
สามมือเลยเรา
คือว่าบ่ได้ใหญ่ลูกคือผาเนาะ อืมหน้าตานะเบิ่งผมนิ่มๆเอาออกดู ป๊าดพี่น้องเบิ่งแน่ อิหยังคือโพดคือโพแท้อันนี้บ่
เบอร์นี้ทั้งคิ้วทั้งผม
แต่คนนี้บ่มีบันไดคิ้ว
เพื่อนทั้งคิ้วทั้งผมทั้งเบื่อนี่
อันนี้บ่มีคิ้วอันนี้
สองคืนพักก็นอนนะจ๊ะแล้วสุมเจ้า
นั่นนี่แหละนั่นมันนี่แหละ
อืม
อันนี้คิ้วบ่ลายอันนี้
ปลา
คิ้วบ่ลาย
หลานสาวจีน่ะดำคนที่สองโอ้ย
มันเมื่อเล่นบ้าน
ตาสั่ง
ทางเปื่อนนั่นแหละ
อืมหน้าตานะสุ ตาสั่ง
มือนตาดูมือนตาดูน่ะ น่ะ ไม่หายเลยบ่จักบ่อยากว่าบ่อยากบ่จักขี่บ่จักบ่เหี่ยว น้อยอยู่
อืม
คืนจะเป็นสีแดง
จะมันเป็นห่อค่ะ อุดไว้บัดนี้อุดไว้หัวนะ
ผมเยอะเยอะ
เดี๋ยวกับ
ดูดนมเป็นละ
หมอมาบ่ดูใช่ไหม
มันบ่อยากก็ยามละ
อืม
จะให้กินนมผงบ่
นี่
นมหยังนะ
ในตู้เย็น
ในตู้เย็น
ยิบทีทียิบที
อืม
เอื้อยกระโดก
ได้จักโมง
สามโมง
สามโมงสามสิบเจ็ดนาที
สามโมงสามสิบเจ็ด
สามโมงเช้า
สามสิบเจ็ด
อืม
น้ำปลาแตก
มาจักโมงล่ะ
น้ำปลาแตก
เห็นแต่ในคลิปอีว่า
อืมน้ำปลาน้ำปลาแตกเลยกะเขาไปกวดถ้าก็เปิดสี่เส้นให้ออกมาอีกออกมาว่าพอสิได้เกือบเข่าห้องประทัน
อ๋อ
มาเลยอย่าเบ่งจนบ่ให้เบ่ง มันบ่ได้เบ่ง
มัน
เออ
เลยออก
ง่าย
มันออกเอง
มาใส่ถุงมือบ่ทันหมอน่ะได้จ้ะ
โอ้ย
ว่าง่ายเลยเนาะ
แต่ได้ของมันสิอัน
ออกง่ายออกได้ง่ายกว่าอีกเลยนะเนาะ
อันของมันสิเอามันน้ำปลาแตกค่ะได้นั้นให้ออกมาย่างอยู่นอกอยู่
อืม อืม
ห้อยอย่าพาอย่าเบ่งอย่าเบ่งอย่าเบ่งห้อยมันก็บ่อยู่บ่ได้แล้ว
โอ้ยมันจอยกันเลย
ปานเฮาสิได้เบ่งเองแล้วมันชวนเบ่ง
อืมมันชวนเบ่ง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยช่างเด้ ให้เฒ่าบ่ลูก
คนบ้านข่อยได้
ให้เฒ่าบ่
อย่าเบ่งอย่าเบ่งห้องห้องยานำกับบ่ทัน
คือหูกัน
อุ้ยคนบ้านตัวเอง
นั่น
บ่แลคือได้หูกันมาว่า
มาเห็นกันนะฮะเลย
โอ้มาเห็นกันได้นี่
มาเห็นกันแล้วกันเลยกันเลย
<laughs> เอ
เห็นกัน อันนี้ผู้ดมเอื้อยผู้ดมน้องนะเฮานะ
อ เห่างอกงอกพะดมน้อง
อืม
บ่ลูกให้เฒ่าบ่
เออหลักได้หลักจุ้ยจะได้หลักจุ้ย
ป้าเบิ่งดูข้างอึ่งเผานะมีข้างนะเกิดมานะ
อืมเห็นแล้ว
อันนี้ไกลแล้วบ่โอ้ย
เอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ็ดที่ชอบให้เฮาแท็กบ่
ให้เฒ่าแท็กบ่ลูก เอามึงกับมึงเอาบักมาติน
อืม
อันนี้ก็ให้เท้า
เอามาตินไอ้ไข่เท้าแท็ก
น่นน่นน่นยิ้มอีกชื่อเอ
น้อง้ลิลลี่ค่ะว่า
ย ซื้อไว้ในใดก็
ลิลลี่
อีตี้และอีลิลลี่
อีชุยมันมาใส่ให้
อืม
อีตี้และอีลิลลี่
จุยก็ใจซื่อให้อันไหนใหญ่เฮ้ย
เออเออ
นายไม่ใส่ซื้อให้ลิลลี่
เอามันโค
ลิลลี่
ลิลลี่กับอา
มันของกันเด้
กับอาตี้ปกติเพิ่นว่า
ร์ตี้นะ อ่ะอามี่กับมวนได้เพียงกว่า
มันจังของกัน ยิ้ม ลิลลี่เอ้ยคือคือล่ะ
อาร์ตี้ลิลลี่เนาะ
อืมอันตี้ลิลลี่
ไอ้ก่อนสิเป็นบักเทิก บักกะเล่นหนอบักกะเล่นน้อย
โอ้ยกูแห่งเบิ่งตั้งแต่มึงอยู่ อยู่ในท้อง
บักกะเล่นอีกกะเล่นน้อยถ้าว่า
ไปถ่วงเลยได้ เบิ่งแต่ท้องมันมนๆ
เฮาได้ซะ
ได้ลูกเอาเอาลูกไว้อยู่เฮือนอันนี้
เฮาได้ซะ เรา
อันนี้นะได้ลูกเอาลูกไว้อยู่เฮือน
เอาแต่ซะ
มึงก็สิใส่สื่อให้ลูกมึง
เออ
สื่อบักหยังวะ บักกันแล้วก็บักกิน
กินกันบอกกินกันบอกนี่
เออกินกัน
กินกัน ยายแป๊ะได้พะโล้พะโอ้ยมาผัด
หมดจะตายวันยังเป็นนะ
เว้า มันเว้า
จากเนาะ
เว้าอยู่ผู้เดียว
แล้วก็ด่า
อืม
อ่ะเฮ้ยจก
จะไหนกะอันอันนั่น
อ้าเผ็ดบ่เอาผักมาให้
แท็ก แท็ก
เบิ่นเอามาทง
หืม
หากะปลาเปื่อย
ยางเถอะ
เออหมอก็ไล่เอา
เออ อืม
มันสิไล่ปะบ่ยังหรอก
บดนอนปลาเปื่อยน่ะแสบแน่
แกะสวยแกะสวยโอ้ยคุย้กับกูดูกูดู
โอ ย แน่เออน้องคือบ่ไล่เอาซะ
นี่จะพอมาแล้ว
ที่ชนมันพอแต่ตับ
อืมอืมอืม
หากับปลาเปื่อย
อืมหนึ่งมาแต่เฮือนบ่นั่นน่ะ
หนึ่งมันจะเฮือนแล้วนี่นะ
เจ้าเพิ่นมาหยังซั่นน่ะ
เพิ่นว่าว่าสิมา
เก้าคนสิบคนแล้วเข้าไปเมื่อน้ำแน่
อืมอันนี้พี่น้องเจนาดำมาแต่บ้านเหล่าหนาดบ่
เอาเอาเอาตกเตียง
ดอกมันมันจะปกครองอีแลแม่แต่
แล้วเขาอยู่ในนี่ประคอง
โอ
เมื่อบาลนาแต่ว่าเฮ้ยอาสามีละเฮ้ย
้ เออเออจะได้ก็เมื่ออะไร
อืมได้กันในเมื่อแล้ว
ใจเฮ้ยขอบใจ
นะพูดแล้วเพราะว่าอยากเพลอยากเที่ยงก็คือ
อืม
เออพอดีเรากินข้าวเที่ยง
มาแต่เก่าในสิบโมง
อืม
โมงสิบเอ็ดโมง
บ่เรื่องอันพุ่นน่ะก็ได้บ่ได้อยู่บ่ได้นั่นน้องนะ
อืม พ่อใหญ่อ้วนก็อยู่นำกันนอนนำกันเลย
นะครับ นะคะ ไปอุ้มแม่เฮา
สิเฮียนอุ้มไหมสิมึงอย่าอยากกูย่านกับลูกเขาเจ็บเข้าเศร้า
บ่บ่บ่
โอ้ยโอ้ยช่างนิดหนึ่งไหมช่างเด้ช่างเด้
เฮียนอุเฮียนบอก
ทาง
อาเจหน้าดำได้คนน้อยเพิ่มอีกแล้วหนึ่งคืน
อ้าปากแล้วก็เสร็จแล้วห้าคอแห้ง
น่าสิเป็นผู้ชายเนาะให้มันได้คู่กัน
อืม
แห้งสีดำกว่าเก่าแล้วบัดนี้หนานะเนาะสองแอล
สองแอลช่วยว่าช่วยว่ายังบ่พอช่วยว่าเอาทางนี้ทางนี้เอาอีกช่วยว่า
ยา เออ เออยังอีกสอง
ไอไอผู้หนึ่ง
เจ๊ดำสามหัวสี่หัว
นี่นะไอผู้หนึ่งสองคนก็อยู่นี่
สาวแล้วสาวแล้ว
เช้าหรือสู้อยากได้ฮะอ่าปากนะ
สาวแล้ว
หัวนมแม่ได้หัวนมแม่ทับตีนนี่
อ่า
เฮาว่ามันสิงามกว่าอีนั่นได้นะ
อันนี้พ่อใหญ่ว่ะโอ้ยงามที่งามกว่าฮะตี้
มันสิงามกว่าเบิ่งกะฮู้ เบิ่งกะฮู้นะมันสิงามกว่าอีนะ อะใกล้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 สี่นิ้ว
สี่นิ้วสี่นิ้ว สี่นิ้ว
โอ้ยโอ้ย
ที่นี่ทางแหกค่ะ
สี่นิ้วค่ะ
ซื้อเลขซื้อแปดแปดออกแปดเก้าจังมาด่าคืนนี่เปาะอยู่ผู้เดียว
แม่ซื้อกับกาพอออกไปเจ้า
กู
ทำสีหน้าสีหลังแล้ว
ซื้อแปดเก้าออกแปดแปด คืนนี้เสียดายจะเจาะดีนะบ่ได้ซื้อหลาย เบิดเท่าใดวะ
เล็บนะยาวๆเลย
เบิด เบิดประมาณร้อยบาท
ถุงมือก็ใส่ให้กับลุ้มออกใส่ให้ก็ลุ้มออกออกใส่แมวแล้วกูรำคาญเหรอคะ
อ๋อ คือเป็นตาสั่งแท้ลูกหล่ะเบิ่งบายนมมัน
มันบ่หาดมันก็ออกแล้วเนาะ
เอาอีหลิอ้วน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 เล็บซะมายาวแท้สาวหน้าเจ้าของนะฮะ
งาม
อืมพากันกินข้าวเช้าแล้ว
นั่งแต่ขออีละพอนะกินแล้วพออย่า
ซื้อข้าวกินบ่
ซื้อเอาข้าวค่ะ
อืม
ซื้อแล้วข้าว
อืมใครดอกบ่ได้นอนหลายคืนยายแปน่ะหาหกคืนบ่ได้ฮะ
ข้าวสิบพัน
อื
กินเขา
อืม
ม
บ่อิ่มข้าว
หมอว่าพังเบิ่งหาคืนหกคืนจัง
เรามาแล้วยังบ่ได้เจ็บปานใดเรามาแน่
อืมเอาใส่ยาเนาะ
เอาซื้อขนมให้เด็กหน่อยเลย
กลับมาหายายแปรคนของออกมาหมอสิเขาทำความสะอาดพี่น้อง
นั่นนะ
บักหม่ำกะแลนอ่อนอยู่ร้อยมันอ่อนบ่
อ่อน
หวานอยู่เบิ่งฮะ สาวซีมันก็
เมื่อรถ
เอาตัวเจ้าแกะแล้ว
เปล่าค่ะสิ
อืมหวานอยู่ สีกูเห็นนั่นในแคมทางอ่ะเด้ตัวสีขาวมา นั่นน่ะเขาขายบักบัวน่ะเห็นบ่ ในบ้านนาคำนนน้อยหั่นไดอืม โหสิคนกระตุกมือให้ลูกอันหายน้ำ
บ่มีเงินบ่ โอ้ก็สิมีบ่
ใส่เสื้อดำสินไหมโอ้ยเอื่อยข่อย อ่ะไปยืนว่ากับบ้านเจ้าของละบ้าน อ่ะ อืมมันก็มีบ้านมันอีกได้มาหาหมอ
บ้านเนี่ย
เอาเมียมันนั่น เมียมันนะวะ อืมเมียกูนเป็นบ้าน เป็นบอนเล่นมันเนาะ เมื่อบ่เมื่อนำมันสาวบ่ หันเด
มึงอะโลดมึงน้ำอยู่ไปยัง
อืม
มาเฮียน
โอ้มา
เมื่อ
เมืองไปแล้วผม
เมื่อเรียนหนังสือแล้ววันจันทร์หม่ำ มื้อนี้ก็เสาร์
เหลืออีกมือหนึ่ง
มื้ออื่นก็อาทิตย์ อีกมื้อหนึ่งก็เรียนล่ะบ่เมื่อ กูบ่ให้เงินมันไปโรงเรียนบัดนี้หามันเว้าบ่พัง
จิกงูเลยนะ จะไปไปนำนะแต่เราไปผู้ชายคนนั้นน่ะ
มาเผา อ่าบ่แม่นลุงบ่
จ้ะ
อ่าบ่แม่นเอออ้ายตาเหงี่ยงบ่บ่สิ ผู้เสื้อตากะโลนะอ้ายตาเหงี่ยง
บอกผู้ซื้อเสือเหลืองน่ะ
ผู้ใส่เสื้อเหลืองคนใดวะ
เอ๊ะเลี้ยงผัก เลี้ยงกระตุก
โอ้บ่จักเขาดอกอันนั้น
ไปน้ำเขามันกะไปสิเขาไปน้ำอ่าไปไป
<laughs> มันบ่ได้เลือกคนใด
นับมัม
อย่ามองให้แม่มึงกวนนะ อืมทำความสะอาด
ถูกว่าส่งกัน
เออถมไปเลยบ่นั่นน่ะ
เบิดหลายๆเงินล้านเนาะเสี่ยงตาย
ให้ให้เงินลูกสามสิบบาท มึงใส่น้ำมันลิตรหนึ่งบ่สิ กู
มันซื้อยาสูบ
กูก็ใส่ลิตรหนึ่งค่ะของบ่เต็มหนทางเมื่อยันเกลี้ยง
มันซื้อยาสูบ
อันยาสูบนี่ให้ผัวสูบเลยเด้อเฮ้ยเด้อ
เออ
อืม ไปสูบให้หมอเห็นหมอสิให้
แล้วหมอเขียนเวียนอยู่เด้อหาสูบยาสูบ
เออ
เออเอาเอาเอาทุกอย่างออก มันจะเต็มร้อยกูลูกเจ้าอย่าป้าเปิดกับป้านะ ว่าเช้าเปอร์เซ็นต์หนึ่งได้ แต่ว่าเอาคุยหมูเบิ่ง
มา
เมื่อโลดเรียกเบิ่งคุย
หน้าให้มันเท่าสิ
ยังให้ตื่มบ่นั่นน่ะ
ก็จะจุบน้ำมันโดดมาเออนั่นเสือบ่ได้มึงอ่ะ
ยี่สิบเจ็ดพันหรือยี่สิบห้าสิ ยี่สิบเจ็ดพัน บางหม่องก็ยี่สิบห้า
ชื่อเลขบ่เต๋อ
เอาเองซื้อแปดเก้ามันออกแปดแปดยังวะเฮ้ย จังว่าบ่อยากเว้ากับเลข ดีนะบ่ได้ซื้อหลาย ซื้อประมาณเก้าสิบบาท
ยางเอาถิ่มเขาใหญ่ทุกอย่างผมได้นะ เนี่ยเรียบร้อยนี่
อืมเจน่ะดำศูนย์ล่ะ ศูนย์ให้คนไข้คือกัน
ได้ไปได้ สี่สิบพัน
มา ห้าพัน
อืม
ซื้อยาสูบ
นี่ก็เบิดเลยดิมีเงินแสนกว่า
อืม
ไปไปอ่ะนะ ไปไปไม่คุย
อืม พาลูกไปซื้อ ป้าบ่พี่อ้ายสิไหวเด้นะ ตื่นมาในมืดเป็นเท่าใดแล้วบักหม่ำผู้เดียว เขาแทงเลือดย่อยบ่ เขาใหญ่เขาแทงจะเลือดย่อยบ่เคยเห็นเลือดย่อย
อืม
ตาย
เอ๊ะมันบ่กินบ่นี่นะ
ขนาดเราโพสต์ไลน์แล้วมันเลือดจีเลือดจีเนาะ
เออ
มันดึง
เออเออเออ
เลือดเหี่ยสาบ
เฮ้ย โผ เลือดเหี่ยสะว่าซั่น
เบิ่งมา
มึงเลยเด้อหม่ำกูสิเอามึงเมื่อนำ โพดโพพี่น้องเอ้ย ไผมาขายสิบคนก็แม่นสิบเทื่อมันซื้อไปแล้วแม่จมบ่มีเงิน กินก็แซ่บนอนก็หลับแต่ว่าพี่อ้าย
อืม
อืม อืมจะเข้าไปใส่เบิดล่ะสงสัย
ได้ตัวเนาะมันกินบ่
ฮะ บ่ผิดดอก เอาจี้มันสิเป็นหยัง กินแซ่บเฮาละกินโลด
หลานคนงาม
หึ
หลานคนงาม
ไผ
เรียกว่าหลานคนงาม